ครับกับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงพี่น้องป้าพี่น้องมาพบกับเจยศครับพี่น้อง ตัวเลขเด็ดๆฝากตอนพี่น้อง FC งวดประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ งวดที่แล้วมาเต็มๆครับ 30 งวดนี้มาตามต่อครับพี่น้องหลังจากที่เพิ่นไปบวงสรวงอยู่วัด หลวงปู่ ไอ้ ผู้ลังกา มื้อนี้เพิ่นมาตามต่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันบ่หรือจังไดพี่น้อง FC ทุกท่านนำอาจารย์แหล่พารวยมาครับ ก่อนจะไปชมคลิปมันขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดช็อตเด็ดๆคลิปเด็ดๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มาพี่น้องนำอาจารย์แหล่พารวยมาครับสิพาไปพบพ้อกับ เจยศครับพี่น้อง
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือหูยินข่าวว่าฝันดีคักแต่ค่ะตั้งแต่เสี่ยงเลขมานี่
โอ้ย อืม
เป็นจังไดความฝัน
ความฝัน ก็มีแต่แนวใดเด้ล่ะ
อืมได้หยังค่ะงวดนี้
จ้า ฮะ งวดนี้ งวดนี้ก็ยังว่า ได้กล้วย
ได้กล้วย
<laughs> ได้กล้วย
กล้วยจักหวีค่ะ
กล้วยสองหวี เฮาบ่ตีเดะว่าเป็นสองเก้าสองหยังเดะ
อืม
เฮาตีแต่ว่าเฮาได้แล้วซื่อๆคือได้แล้วหั้นนะ
อืม อืม92สิมีโอกาสบ่
ว้ายเฮาบ่มักแหม เพราะว่า คือว่าได้แล้วก็คือได้หั้นนะเฮาก็เลย ซื่อๆอยู่ เฮ็ดจั่งใดก็ถูก
อืมเฮ็ดจั่งใดก็ถูก
<laughs> เฮ็ดจั่งใดก็ถูก
มั่นใจคักเนาะค่ะงวดนี้ เอาจักแสนงวดนี้เอาจักแสน
มั่นใจ อืมเอา10ขึ้นซะไป
ฮะ
เอา10ขึ้นซะ
10 แสน
10แสน
10 แสนเลยค่ะพี่น้อง
อืมเอา10ขึ้น เพราะว่า
เอาปากกาสีนี้วงนี่
ใจร้ายแล้ว ติ
อันบาดนี้มื้อนี้มีโตมักมันบ่ค่ะ
จ้ามีคือเก่าหั้นล่ะค่ะ
นี่คือเก่าโตมัก
จ้า
อืม
เด้อ
ตัวเน้นเน้นตัวมักแห้งๆคือตัวที่ว่าเล่นหนักที่สุด
อืม อือฮึ
สำหรับคนงบน้อย เจยศกาจับคู่ออกมาให้
แม่น นี่ล่ะค่ะ
ตัวใดแน่ค่ะเจยศ อันยกขึ้นก็ได้อะ
อ่ะนี่เด้อนี่เด้อ จ้า
ใส่ตัวมักใส่น้อตัวมักบัดนี้
เห็นไป
49 27 21
สามคู่
สามคู่ครับ
สามคู่แต่เน้นให้ นี่ล่ะ
เอามัก27บ่ค่ะ
27 27กับ21
27กับ21
กลับไปนำเด้อค่ะ
เพิ่นบอกครับไปน้ำได้พี่น้อง
อืมกลับไปนำแหน่
ต้องไปถึงปรับ
แต่ว่างวดนี้มักให้มันเป็นลางเด้องวดนี้
โอ้อยากให้มันเป็นเลขล่างทั้งหมด
ใช่
27นี่เจยศ เน้นล่างเลยแม่นบ่ครับ
ล่าง
อืม
ข้อยดึงมาเน้นล่างเลย27 กับ12นี่
ครับ โอ้แน่นอนครับพี่น้องชัดเจนแยกบนแยกล่างให้แล้วครับพี่น้อง
เน้นมาใส่ล่างเลย แยกให้พร้อมแต่ว่าคือความมันเป็นมาเนาะมันบ่ทันได้เป็นล่างสองงวดแล้วหั้นนะ
โอ้มันบ่ทันได้เป็นลาง
เออ บ่แม่นบ่แม่นคือมันขึ้นบนแล้วมันจะต้องลงล่างบัดนี้
โอ้ตามหลัก
อ๋อ
ใช่
เพราะว่าถือบนนี่ออกมาหลายงวดแล้ว
บนออก80บางหันเด้ 08บางหันเด้แต่ว่า92บางหันมันก็งวดก่อนก็เป็น29เนาะมันก็เป็นล่างแต่ว่ามันส่วนมากมันเป็นเลขล่างหั้นแหมมันน่ะไปพอล้อ
ครับ ครับ
อืม
ขึ้นบนหั้นนะบางหัน
เอาง่ายๆว่าสูตรนี่เฉพาะเน้นล่างโดยเฉพาะ แต่ว่าส่วนหลายสองงวดที่ผ่านมามันโดดเด้งออกไปขึ้นบนแม่นบ่ครับ
อัน
มันไปออกเทิง
ออกเทิงบางหันออกเทิง
มันไปออกบน
อืม
มันแล่นขึ้นแล่นลงหั้นนะ
อืม
แล้วงวดนี้ล่ะล่างสังเกตเบิ่งเด้อ
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆชัวร์ๆก็คือซื้อบนล่างไว้พี่น้อง
มัน แม่นซื้อบนล่างไว้แล้วก็ดึงมันเน้น
มีครับอืม
อีกจั่งซี้ก็ได้จั่งซี้นะ
โทรศัพท์
มันจั่งบ่เปลืองตัง ค่ะ อัน
ซุ่มที่บ่วงเลยค่ะ
ซุมที่บ่วงก็เอาเล่นนำแหน่
อืม
ห่าลางเทื่อ
บ่ให้ปลา
บ่ห่าลางเทื่อมันก็ ออกแท้ล่ะในแปดคู่นี้ห่าลางเทื่อมันก็บ่ถูกตัวเราเน้นให้จั่งซี้นะ
จังใดก็ออก
จั่งใดก็ออกจั่งใดก็ถูกค่ะ โอปอจั่งใดก็ถูก
<laughs> มาคำนี้
<laughs>
เอาง่ายๆว่าเลขในชุดนี้จังได้ก็ถือแต่ว่า
จั่งใดก็ถูกคือคู่เดียว
ครับดีบ่ดีมาบนทั้งบนทั้งล่าง
บ่เป็นจักเทื่อเดะค่ะ
อ๋อ
บ่เป็นจักเทื่อเว้าซื่อซื่อเถาะมันจะเป็นแค่คู่เดียวเท่านั้นค่ะ
อ๋อแต่ว่าก็มันก็บ่หลายตัวเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อไปเบิดซุตัวโลด
อืม อ่า
มันก็เลขแค่8คู่นึงเนาะ
จ้ะ
แปดคู่
8คู่ก็บ่หลายครับพี่น้อง
จ้ะ
เอาแปดคู่เพิ่นแยกบนอยู่ดิแยกล่าง
เพิ่นแยกบนแยกบนแยกล่างให้อย่างดี
แยก
ผู้มักบนมักล่างก็เลือกเอาแต่ว่าซ่าอันลงว่าก็ซื้อทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ <laughs> ซื้อบนมักออกล่างซื้อล่างมันออกบนใช่ไหม
แม่น อ่า แม่น อืม
อืม
เพิ่นแยกบนแยกล่างให้อย่างดีพี่น้อง
คือมื้อนี้สรุปตัวเน้น
27กับ21
สามคู่
กับ49จ้าสามคู่
ค่ะ
เพิ่นเน้นไว้ให้แล้วพี่น้องสามคู่หลักๆครับ
อืมซื้อโลด
เพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นล่ะพี่น้อง
อืม
ซื้อโลดเด้อ
ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่17กุมภาพันธ์ 2565ครับ
อา
แต่ว่า
มักนำบ่
เลขทั้งหมดก็มี48 49 54 34เป็นบน
จ้า จ้า จ้า
ล่างสิเป็น26 27 02 21ล่างค่ะ แยกไว้อยู่แต่ว่าเจยศแนะนำให้ซื้อบนซื้อล่าง เคยบ่ค่ะล่างมาออกบนไหมจ๊ะ
ล่างมาออกบน
ที่เพิ่นแยกไว้แบบนี้นะ
ล่างไปขึ้นบนติ
มีบ่เคยบ่
เดี๋ยวคิดก่อนเด้อ
หรือมันจะออกเป๊ะๆ
แต่ส่วนมากบนน่ะมันจะลงมาหาล่าง
โอ้ที่เขาเขียนมาเลขบนเนี่ย
อืม
สิลงล่าง
อืม
ให้ถามเนี่ยครับบัดนี้ หลังจากมื้อไปบวงสรวงมาเจยศฝันดีบ่
ข่อยฝันอีหยังหนอ ข่อยก็จื่อบ่ได้เว้าเรื่องแต่ว่าข่อยฝันดีอยู่ข่อยรู้สึกว่าข่อยฝันดีนะข่อยก็จื่อบ่ได้
จื้อบ่ได้
หลังจากมื้อเพิ่นไปรำบวงสรวงมาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออแต่ว่าข่อยก็เว้าอยู่ตลอดเด้ผู้ใดถามข่อยข่อยก็บอกอยู่ว่า
ไปแก้บน
อันงวดนี้เด้อข่อยก็บอกเนาะเฮางวดนี้น่ะทั้งหลายที่ข่อยให้ไปนี่ข่อยว่าจั่งซี้
ครับ
ข่อยบนไว้ว่าข่อยสิไปทำบุญนำเพิ่นเขาเจ้าก็บ่
ครับ
อืม
มีปัญหาเดะ
ครับครับ
อา ข่อยว่าข่อยสิไปเข้าร้านแต่งตัวพู้นน่ะ
ครับ
จ้าโอ้
งวดนี้งวดนี้เดะนี่
จ้า แม่นอันชวนอันหมู่ผีย่าไปนำแหน่เด้อ
เออ เออ
แต่งตัวงามๆไป
ก็เลยว่า
เออไปล่ำซอย
รำซอยกันพี่น้อง
เออ
กันตึมตึมเลยเฮา
เออ
สิบ่เฮนำกันอยู่บ่
อืม ออกตัวใดก็อย่า
อืม
อืม
แต่ว่าก็21นี่ บ่ทันได้ออกจักเที่ยเนาะเจยศเนาะ
ไงมันบ่แน่เดะ
ล่างคือมาหลักสองล้วนๆเลยเนาะ
มันบ่แน่เด้พี่น้อง
อืม
อืม
แม่น
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดรเนาะ
อืมเก่งคักเนาะ
อืม มันก็ออกได้เบิด
เป็นไปได้เบิด
เออ
<laughs> อันแล้ว
หมุนให้ใส่เลขผู้ขาเด้อว่า
เก่ง
เนี่ย
ซั่นตัว
เป็นไปได้เบิดครับพี่น้อง
21
เขาเฮ็ดอันนี้มาแล้วเนี่ย
อืม
อืม
คือตัวเน้นของเจยศแต่ว่า
อืม
FC มักตัวใดก็เลือกเอาใน8คู่นี่
จ้ะ
แต่ว่าตัวเน้นเจยศสิมี49 27กับ21เท่านั้น 3 คู่ตัวเน้นเนาะแต่ว่าซื้อเบิดซุตัวบ่ค่ะ
อา เอาเว้าเรื่องเจ๊ยศนี่ซื้อหมดซุตัวแล้ว
บ่
เออแต่มันออก08บางหั้นน่ะก็ยังเอาตัวบ่อันเน้นเนาะขนาดตัวบ่เน้นเดะนี่
โอ้ <laughs> มันออกตัวบ่เน้น
เออ
โอ้ยระวังเด้อค่ะเลขระวัง
เออมันออกมันยังออกตัวบ่เน้น
มันก็บ่ฮู้สิออกตัวใดเนาะ
อืม
เฮาว่าออกตัวเฮาบ่เน้นว่าแต่
อืม
คันตัวเน้นเจยศได้หลายค่ะงวดที่แล้ว
อืม แต่ความที่เป็นที่มันสิไหลหากันน่ะคือ27กับ21
2721
อืม
นั่นย่นลงอีกแล้วสองคู่มักหลายแม่นบ่ค่ะ
อืม
เหลือเน้นๆพี่น้อง
อืม
แม่น ลองเบิ่งเด้อพ่ออั่นพ่อไหว
ครับ
ครับ
พ่อไหวนี่น่ะเอาเลยนี่เอาสองตัวนี่ก็ได้
งวดที่แล้วก็ว่าสิมาเอานำอยู่
อุ๊ยเอาสองตัวนี่ก็ได้ โบ
อืมแต่นี่บ่
27 21นี่ติ
อืม
เอา
อืม
จับไว้จักบาทแหน่
พ่อไหวมาอยู่บ่
ฮะ
พ่อไหวมาอยู่
หันมาทางพี่
พ่อไหว
ทางพี่ทางนี้
<laughs> จักแล้วเห็นพ่อไหวเนาะ
ว่าก่อนเขาซุ่มมาบ่
อืมสงสัยซุ่มมาว่ะ
บ่ไหวยากงานศพเด้
อืม
เออ
อยากงานคุณพ่อเลยบ่ได้มาว่าสิมาเอานำนี่ล่ะคักว่าซั่น
แม่น
ทีมงานซุ่มมา
ใจ อืม
นั่นล่ะลองเบิ่ง
บ่ได้เป็นงานซุ่มของเขาอยู่
49คือมักแขนๆนี้ตัดออกมาได้สองคู่ว่าหันหูยินว่า27กับ21นั่นเลยละเด้อ FC 27กับ21สองคู่บัดนี้ตัดออกแขนๆที่เพิ่นมัก
เบิกทรัพย์เอาโลดนี่สองตัวนี่
<laughs> เบิกทรัพย์บ่มักมัก2 27
พร้อม มัก ยามใดก็คุ้มเอา
ยามใดก็คุ้มเอาแล้วบ่มักละออกแต่เลขบ่มักไว้ล่ะ
เอาโลด เออ เออ
แต่ว่าก็บ่มักที่21
เดี๋ยว เอามาพี่
แต่ว่า 27ก็ซื้ออยู่
เอา เออ
ได้ซื้อติดปลายนวมไว้
ตัวเลขของเพิ่นครับ48 49 4 3 4เป็นตัวบนพี่น้องเพิ่นแยกไปให้แล้วพี่น้องเนาะ26 20 27 21เป็นเลขล่างครับพี่น้องเฮาก็ เอาทั้งบนทั้งล่างไปก่อนพี่น้อง
เออ
ห้ามการพลาดเนาะ
กันพลาด
อืม
บ่แน่ดิ
บ่ปิดให้ด้วยนะ
คือออก เบ้าซะสอ21นี่บ่ได้ซื้อพ่อบาทเลย
เอา ซื้อเด้อ ความที่มันเป็นไปได้
แต่ว่า27 นี่ว่ามันซื้ออยู่
ความที่ว่ามันสิไหลเข้าหากันอีหลีบ่ไหว
นี่27ซื้ออยู่
อืม
แต่ว่าหัน21บ่มีประตู โอ้ยเพิ่นคือมักเลขเฮาบ่มักเนาะบาดนี้
อยู่ใน อวยหมดหั้นล่ะ
อยู่ในอวยเนาะ
อืม
อ๋อในอวย
อีหลี
ครับขอขอบคุณขอบคุณเจ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
ยศครับ เป็นแนวทางเป็นสื่อกลางให้ทั้งช่อง
ขอบคุณหลายๆค่ะ
อา
ครับ สวัสดีคร
อยู่ในั
บ
สวัสดี
จ้
อวย
ครับพี่ยศครับสวัสดี
าๆ
ครับพี่น้องนี่เป็นตัวเลขจากโค้งสุดท้ายหย่อเขาหย่อเขาของเงินเจยศครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายของเพิ่นเป็นตัวเลข48 49 54 34เพิ่นแยกบนให้พี่น้อง แล้วก็26 27 02และ21เพิ่นแยกล่างฝากตอนพี่น้อง FC ครับพี่น้อง เลขของเพิ่นก็แน่นอนอยู่ที่พี่น้องเลขสูตรครับเป็นเลขสูตรครับ มันจะหลายตัวจักหน่อยแต่ว่าเพิ่นก็เน้นๆให้แล้วครับพี่น้องเลขเน้นให้ข้างบน49ข้างล่างแยกมาเป็น27กับ21ฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านครับมักเอานำเพิ่นบ่มักก็ผ่านครับ ทั้งช่องเป็นได้เพียงแค่สื่อกลางเป็นได้เพียงแค่แนวทาง บ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC งวดวันที่17กุมภาพันธ์2565ครับ ลำๆรวยๆโชคๆมั่นๆปังๆครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายด้วยคำว่าปังๆเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ